อำเภอท่าม่วงมีพื้นที่การเกษตร คิดเป็นร้อยละ 21.11 ของพื้นที่ โดยส่วนใหญ่ประชากรประกอบอาชีพการเกษตร เนื่องจากสืบทอดมาแต่บรรพบุรุษ และนิยมปลูกพืชเชิงเดี่ยว ได้แก่ข้าว มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน และไม้ผล แต่ปัจจุบันเกษตรกรประสบปัญหาด้านต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ซึ่งมีสาเหตุมาจากหลายปัจจัย ทั้งราคาปุ๋ย ราคาสารเคมีที่สูงขึ้น โรคและแมลงศัตรูพืชที่ระบาดรุนแรงในพื้นที่ อีกทั้งราคาจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรมีราคาลดลง ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย บางครัวเรือนต้องปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกพืชและหารายได้เสริม สำนักงานเกษตรอำเภอท่าม่วงได้มีการวิเคราะห์ปัญหาและพิจารณาคัดเลือกพืชเด่นที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้ ในปี 2568 มีเป้าหมาย 1 เกษตรตำบล 1 สินค้าเกษตรมูลค่าสูง จำนวน 6 ชนิดพืชคือ 1. มะขามป้อม ตำบลรางสาลี่ 2. ผักกาดเขียวปลี ตำบลวังขนาย 3. กล้วยน้ำว้า ตำบลเขาน้อย 4. อินทผลัม ตำบลหนองขาว 5. ข้าวโพดฝักอ่อน ตำบลวังศาลา และ 6. อ้อยคั้นน้ำ ตำบลหนองตักยา ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการพิจารณาตามความเหมาะสมและความเข้มแข็งของกลุ่ม คน พื้นที่ และสินค้า คัดเลือกสินค้ามูลค่าสูงของอำเภอปี 2568 คือ อ้อยคั้นน้ำ ตำบลหนองตักยา เป็นสินค้ามูลค่าสูงของอำเภอ นำเสนอในที่ประชุมคณะทำงาน SCD อำเภอท่าม่วง เพื่อคัดเลือกหมู่บ้านและสินค้าภายใต้โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ประจำปีงบประมาณ 2568 จากมติที่ประชุมคัดเลือกหมู่บ้านหนองข้าวนก หมู่ 14 ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ดำเนินโครงการ ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอ้อย ตำบลหนองตากยา โดยในวันที่ 12 มีนาคม 2568 สำนักงานเกษตรอำเภอท่าม่วง สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี ผู้นำชุมชน คณะกรรมการหมู่บ้าน และประชากรบ้านหนองข้าวนก หมู่ 14 ตำบลหนองตักยา ได้ร่วมกันจัดเวทีชุมชนเพื่อร่วมกันวิเคราะห์ศักยภาพของชุมชน เสนอปัญหาและวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน โอกาสและอุปสรรคในการพัฒนาสินค้าอ้อยคั้นน้ำ โดยมีการเสนอโครงการเพื่อจัดทำแผนของงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆ คือ โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตอ้อยคั้นน้ำ สู่สินค้าเกษตรมูลค่าสูง วงเงินงบประมาณ 215,000 บาท โดยมีกิจกรรมหลักคือ
1. การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยคั้นน้ำ วงเงินงบประมาณ 150,000 บาท กิจกรรมหลักที่ 2 คือการพัฒนาคุณภาพสินค้าแปรรูปอ้อยคั้นน้ำ วงเงินงบประมาณ 65,000 บาท ทั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการจัดทำแผนธุรกิจโครงการจัดทำแปลงเรียนรู้การผลิตอ้อยคั้นน้ำพันธุ์ดี จำนวน 2 ราย พื้นที่ 4 ไร่ วงเงินงบประมาณ 120,000 บาท เพื่อประกอบการพิจารณาขอรับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ พร้อมทั้งเสนอแผนโครงการและบรรจุเข้ากับแผนพัฒนาระดับหมู่บ้านของหมู่ 14 ตำบลหนองตากยา เพื่อบรรจุเข้าแผนพัฒนาระดับอำเภอ ฉบับปรับปรุงปี 2568 และแผนพัฒนาชุมชนปี 2568 ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าม่วง โดยหวังว่าการขับเคลื่อนงาน 1 เกษตรตำบล 1 สินค้าเกษตรมูลค่าสูง ของตำบลหนองตากยา ณ วิสาหกิจชุมชนแปรรูปอ้อยคั้นน้ำ ตำบลหนองตากยา จะได้รับการพัฒนาศักยภาพสู่การเป็นผู้ประกอบการเกษตร ช่วยให้เกษตรกรในพื้นที่มีรายได้เพิ่มขึ้น เป็นต้นแบบและแนวทางในการพัฒนาสินค้าเกษตร ให้มีมูลค่าสูงขึ้นของอำเภอต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพ